สำหรับวิชาความถนัดแพทย์นะคะ part แรกที่น้องจะต้องจะต้องสอบเนี่ยก็คือเป็น part ไอ คิว หรือว่าบางคนก็เรียกว่าจับฉ่ายนะคะ แต่ว่าในข้อสอบเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นการคิดอย่างมีวิจารณญาณ แล้วก็ลักษณะของข้อสอบนะคะ เรามาดูกันเลย ถ้าแบ่งโจทย์เนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณ ห้า แนวหลักๆนะคะ แนวแรกก็คือเป็นโจทย์สามมิติ โจทย์สามมิตินี้ก็อาจจะเป็นพวกรูปเต๋าเป็นก่ออิฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนวที่สองก็คือเป็นโจทย์ภาษาไทย โจทย์ภาษาไทยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลักษณะของ การ ดูว่าน้ำเสียงของบทความน่าจะเป็นประมาณไหน การตีความจากบทความนะคะ โจทย์ที่สามก็คือจะเป็นแนวโจทย์เชาวน์ปัญญา เชาวน์ปัญญานี้ก็คือจะมีหลายรูปแบบมาก ส่วนใหญ่ก็คือเป็นปัญหาเชาวน์นะคะ โจทย์ที่สี่ก็คือการตีความ การตีความในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่จะให้บทความประมาณห้าบรรทัดนะคะ ค่อนข้างยาวนิดนึง แล้วก็โจทย์สุดท้ายก็คือจะเป็นคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ที่ออกสอบบ่อยๆนะคะ ก็คือจะมีทั้งความน่าจะเป็นร้อยละอัตราส่วนหรมหรือว่าครนเป็นต้นนะคะ อ่ะถัดมานะคะ อันนี้เป็นแนวโจทย์วิชาคณิตศาสตร์เนาะ อ่าจริงๆโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยออกข้อสอบได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นความน่าจะเป็นร้อยละอัตราส่วน หรือหรมครน นะคะ ค่อนข้างหลายแบบ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะข้อสอบเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของร้อยละนะคะ ถ้าเวลาน้องเจอข้อสอบคณิตศาสตร์เนี่ยน้องต้องพยายาม ทำทำเวลาหน่อย ส่วนใหญ่คือไม่ยากแต่จะกินเวลาเยอะอ่ะมาดูกันเลย ค่ะสำหรับแนวโจทย์คณิตศาสตร์นะคะที่ยกตัวอย่างอันนี้เป็น แนวโจทย์จากข้อสอบชุดที่สามนะคะข้อที่สามสิบเจ็ดจากในหนังสือนะคะก็ จริงๆเนี่ยแนวโจทย์คณิตศาสตร์นะคะพี่หมอยกตัวอย่างมาให้แค่แนวร้อยละอย่างเดียว ในข้อสอบจริงๆเนี่ยจะมีทั้ง ร้อยละอัตราส่วนนะคะความน่าจะเป็นก็มีนะคะแล้วก็หรมครนก็ก็สามารถเอามาออกได้ ซึ่งจริงๆแนวโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยไม่ยากแต่จะเสียเวลานิดนึงนะคะตอนทำโจทย์จะกินเวลานานกว่าแนวอย่างอื่นนะคะโดยเฉพาะน้องบางคนที่คิดคิดเลขไม่ไม่ไม่เร็วอันนี้พี่หมอแนะนำว่าอาจจะต้อง ทำเป็นข้อท้ายๆนะคะเพราะว่า part แรกเนี่ยจะกินเวลาเยอะสุดก็คือแนวโจทย์คณิตศาสตร์นี่แหละนะคะมาดูพร้อมกันเลย โจทย์ข้อนี้ถามว่าทองก้อนนะคะไปเปิดท้ายขายเสื้อผ้าแฟชั่นโดยคิดกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลูกค้าขอต่อรองเขาก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นทองก้อนยังเหลือกำไรอยู่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นแนว โจทย์ของร้อยละเนาะ เวลาข้อสอบอย่างเงี้ยน้องให้ชัวร์สุดก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะถ้าน้องไป หักลบเลยบอกอ่ะกำไรยี่สิบ เนาะแล้วก็อ้าวลดให้สิบ ดังนั้นก็แสดงว่ายังเหลือกำไรอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมอันนี้มีช้อยด้วยนะแต่จริงๆคือผิดนะคะะที่ถูกต้องคืออะไรอ่ะเราลองมาตีความก่อน ก็เขาบอกว่าเขาคิดกำไรนะคะจากราคาที่ปิดปิดป้ายไปเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ถ้าเกิด พูดไปแล้วก็คือถ้าทุน หนึ่งร้อย บาทแสดงว่าเขา คิดกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคิดกำไรแล้วขาย เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะอ่า อันนี้คือพี่หมอตีความมาให้ อ่าแต่บอกว่าถ้าลูกค้าต่อรองเขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง อ่าจากบรรทัดนี้ก็หมายความว่า ถ้า ติดราคาขาย หนึ่งร้อย บาท แสดงว่าเขาจะขายไป เก้าสิบ บาท อ่ะ เราเอามาเชื่อมกันเนาะ ก็คือถ้าติดราคาขายร้อยหนึ่งขายไป เก้าสิบ แต่อันนี้ไม่ใช่เขาบอกเขาติดราคาตั้งเกินไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะแสดงว่า ติดราคาขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แสดงว่าขายไปจริงๆกี่บาทอ่ะเทียบบัญญัติยางก็คือ เก้าสิบ เนาะคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ หารหนึ่งร้อย ข้อนี้ก็คือคิดเลขออกมาแล้วขายไปทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยแปดบาท นี่คือราคาขาย ราคาราคาที่ขายจริงอะนะคะหนึ่งร้อยแปดแต่ราคาทุนจริงๆคือ หนึ่งร้อยดังนั้นเขาก็ยังได้กำไรอยู่ แปดบาทก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะข้อนี้ก็เลยตอบช้อยที่สี่อันนี้ก็คือจะเป็นแนวโจทย์ของ part แรกนะคะก็คือเป็นการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะโดยสรุปก็คือฝากไว้นิดนึงว่าแนวโจทย์จริงๆไม่ยากแต่ส่วนใหญ่เนี่ยในแต่ละปีได้คะแนนประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างเต็มร้อยก็ได้คะแนนอยู่ประมาณแค่ห้าสิบคะแนนดังนั้นเนี่ยถ้าน้องอยากได้คะแนนเยอะๆน้องต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะเจอข้อสอบมากๆแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีส่วนใหญ่ก็คือ จะทำไม่ค่อยทันนะคะก็คือถ้าข้อไหนยาวข้อไหนคิดว่าเราเสียเวลาเยอะและเราข้ามไปทำข้ออื่นที่ง่ายกว่าก่อน นะคะ